ก็เราอยู่กันกับเจ้า Toyota Camry เกรดรุ่น สองจุดห้า HV Premium ครับ นั่นหมายความว่าท็อปที่สุดแล้ว ท็อปกว่านี้นี่ก็ไม่มีอีกแล้ว รถที่ราคาเทียบเท่ากับบ้าน มันจะมีดีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูมาเรามาชมกันนะ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะ ใครอยากฟรีดาวน์บอกเลยว่าได้แน่นอนนะครับ ค่างวดเพียงแค่ หมื่นสี่พัน บาท ตลอดอายุสัญญานะครับ ฟรีจัดฟรีโอนฟรีดำเนินการนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของ Perfect Car Channel นะครับ ก็วันนี้อยู่กับปั๊กคุณหมีใจดีคนเดิมเป็นผู้ดำเนินรายการเช่นเคยครับ วันนี้อยู่กับเจ้าตัว Toyota Camry ตัวท็อปสุดเลยนะครับ ท็อปกว่านี้ก็ผมก็ต้องบอกว่ามันไม่มีอีกแล้วนะครับ ก็เราอยู่กันกับเจ้า Toyota Camry เกรดรุ่น สองจุดห้า HV Premium ครับ นั่นหมายความว่าท็อปที่สุดแล้ว ท็อปกว่านี้นี่ก็ไม่มีอีกแล้ว ตัวนี้ป้ายแดงเนี่ยเขาขายกันเลยนะครับ อยู่ที่หนึ่งล้านเกือบแปด หนึ่งล้านแปดนะครับ ก็แน่นอนครับ รถที่ราคาเทียบเท่ากับบ้าน มันจะมีดีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูมาเรามาชมกันนะ และก็ที่สำคัญครับ ตัวนี้ออปชั่นครบครับ เตือนก่อนชน เบรกฉุกเฉิน เตือนหลุดออกจากเลนเบาะหลังปรับไฟฟ้า แอร์ Nano E พวงมาลัยปรับไฟฟ้า เจ้าตัวนี้มีให้ตัวเดียวในเกรดรุ่นนี้นะครับ นอกจาก แอร์ Nano E ที่มันมีหลายเกรดรุ่นนะฮะ แต่ว่าที่เหลือทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมา มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับ เป็นตัวท็อปสุดเท่านั้น และคันนี้พิเศษสีขาวมุกสวยๆเดิมๆหาที่ไหนก็ต้องบอกว่าหายากจริงๆนะครับ มาเดี๋ยวผมบอกเกรดรุ่นบอกเลขไมล์ราคาอีกทีนึงก่อนแล้วกันนะครับ Toyota Camry สองจุดห้า HV ตัวพรีเมียมนะครับ ป้ายแดงเนี่ยขายล้านแปด วันนี้เราเอามาขายในราคาเพียงแค่ เก้าแสนเจ็ดพัน บาท ยังไม่รวมโปรโมชั่นใครจอง หนึ่งพัน มีส่วนลดให้อีก ห้าหมื่น บาท ราคาสุทธิเหลือเพียงแค่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะ ราคาเรียกว่าถูกแล้วก็เล้าๆมากเลยนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น หนึ่งจุดห้าเก้า ใครอยากฟรีดาวน์บอกเลยว่าได้แน่นอนนะครับ ค่างวดเพียงแค่ หมื่นสี่พัน บาทตลอดอายุสัญญานะครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีดำเนินการนะมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเจ้าตัวรถคันนี้ที่ผมบอกว่ามันดีดักดีหนาเป็นตัวท็อปสุดในรุ่นตัวนี้จะมีอะไรกันบ้างอย่างแรกเลยครับนี่ที่เห็นหน้าหน้าเลยนะไฟ Daytime Running Light ตัวโลโก้ไฮบริดอยู่ครบนะครับเรียกว่าออปชั่นเนี่ย ส่วนมากมันจะเน้นภายในนะเดี๋ยวผมพาไปว่ากันภายในแต่ภายนอกคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับติดตามดูได้เลยนะใครอดใจไม่ไหวเดี๋ยวสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ครับบอกเลยว่าดีและหายากมากแน่นอนนะครับเบอร์โทร insert ก่อนเลยเผื่อคุณผู้ชมท่านใดทนไม่ไหว add ไลน์มาได้โทรมาได้ครับอย่างแรกเลยที่ผมเห็นคันนี้คือเดี๋ยวตากล้อง pan รอบคันได้เลยนะคันนี้รถสวยสีขาวมุกเท่ากันทั้งคันนะครับหลายๆคนก็เคยใช้รถสีขาวจะรู้อยู่แล้วว่ารถสีขาวมุกเนี่ยสีปราบเซียนเลยทำไม่ดีหรือว่าใช้งานมามีตำหนิส่วนมากจะไม่เท่ากันนะอันนี้ดูร่องไฟต่างๆดูแผ่นดูนะครับแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเท่ากันสม่ำเสมอกันกระจกมองข้างตรงนี้เท่ากันร่องไฟต่างๆตรงนี้ไม่มีเลยนะคุณผู้ชมครับเรียกว่าไม่มีริ้วไม่มีด่างไม่มีรอยเปิดรอยขูดขีดอะไรพวกนี้ไม่มีนะฮะฟิล์มดูแล้วเป็นฟิล์ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งคันนะครับตามสไตล์รถเรียบหรู Luxury อย่างนี้เลยภายในเดี๋ยวผมให้ดูแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตให้ดูแผ่นเพจให้ดูน็อตพวกนี้ก่อนเดี๋ยวให้ดูน็อตหัวจอยให้ดูน็อตประตูพวกนี้หน่อยนิดนึงนะครับภายในเดี๋ยวว่ากัน รถ Perfect Car ของเรารับประกันนะถ้าเจอตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้ซื้อคืนเต็มราคาแผ่นเพจมีบอกหมดนะครับเพจอยู่เดิมน็อตบริเวณเสาบีด้านข้างเดิมๆไม่ได้ใช้งานนะครับไม่มีการถอดไม่ได้ไม่ไม่ได้ใช้งานนะอันนี้เป็น dimension ทางด้านซ้ายของตัวรถนะ สม่ำเสมอเนียนเท่ากันเท่ากันทั้งคันจริงๆพี่ แปดแสนห้าหมื่น นะครับ แปดแสนห้าหมื่น ราคานี้เนี่ยถ้าซื้อป้ายแดงเนี่ยก็เป็นตัวเริ่มต้นของเจ้า Toyota Altis นะแต่ว่าอันนี้เป็นรถเรือธงของเขาเลยป้ายแดงคันนี้ขายกันแต่ล้านแปดนะฮะเดี๋ยววันนี้เอามาขายรวมโปรแปดแสนห้าหมื่นมีอะไรดีๆติดตามกันดูถึงท้ายคลิปได้เลยนะคุณผู้ชมนะครับ ด้านท้ายครับสีเท่ากันฝากระโปรงเท่ากันด้านล่างเท่ากันนะส่วนมากรถถ้ามีตำหนิมาโดนด้านล่างมามันจะไม่เท่ากับข้างบนอยู่แล้วนะเซ็นเซอร์สี่จุดสวยๆนะฮะ นี่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันนะนี่เลยครับตัวน็อตไฟท้ายเดิมๆครับไม่มีขยับนั่นหมายความว่าถ้ามีอุบัติเหตุโทษครับมีอุบัติเหตุไฟท้ายแตกปึ้งมันต้องเปลี่ยนมันต้องแกะนะฮะอันนี้บริเวณฝาท้ายเดิมๆนะครับซิลิโคนจะนิ่มๆที่จิ้มให้ดูเป็นรอยเล็บได้เลยนะเพราะว่าถ้าเกิดมีการทำสีโดนละอองแลกเกอร์มาพวกซิลิโคนพวกนี้มันจะแข็งนะครับแล้วก็นี่ดูบริเวณรางน้ำต่างๆตรงนี้นะครับสีเดิมไม่มีการไลท์ไม่มีโดนละอองแลกเกอร์ไม่มีคราบแลกเกอร์มาสีเดิมโรงงานนะครับอันนี้เป็นบริเวณด้านท้ายส่วนบนนะ อันนี้ขออนุญาตบริเวณด้านท้ายส่วนล่างหน่อยนิดนึงเผื่อบางคนไปจิ้มไปแหมะไปบึ้มด้านท้ายมานะฮะเราคัดอย่างดีแล้วนะฮะ สวยๆเลยนะคุณผู้ชมนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นพวกซิลิโคนยาแนวอะไรของนี้พวกเราก็ยังอยู่ด้วยนะคุณผู้ชมนะครับอันนี้สวยๆยางอะไหล่ครบๆอุปกรณ์แม่แรงยังมีอยู่นะ ไปฟรีดาวหมื่นสี่ครับหมื่นสี่ฟังก์ชันครบฟังก์ชันนี่บาง บางฟังก์ชันเนี่ยต้องเป็นซีรีส์เจ็ดหรือบางฟังก์ชันต้องเป็นตัว S Class ถึงจะมีนะอันนี้มีอยู่ในรถญี่ปุ่นเป็นไทยแลนด์ง่ายๆครับนี่ครับบริเวณด้านข้างของตัวรถนะฮะช่องไฟต่างๆเท่ากันหมดนะคุณผู้ชมนะครับช่องไฟเลี้ยวรอยการโดนขอบการโดนอะไรพวกนี้ไม่มีเก็บงานมาให้หมดเรียบร้อยแล้วนะ อ่าในนี่เดี๋ยวดูอ่าเรียกว่า ความเรียบหรูของเขานะครับ เดี๋ยวผม เบาแอร์หน่อย ไม่ไหวว่าข้างในข้างในหนาวเหลือเกิน หนาวเหลือเกินข้างนอกร้อนมากอ่ะเดี๋ยวไล่ตั้งแต่แผงประตูข้างก่อนเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมนะครับ อ่านี่เลยนี่แผงประตูข้างนะครับอ่าฟังก์ชันมีให้หมดนะ Memory Seat มีให้เรียบร้อย ประตูข้างเรียกว่าแผงต่างๆ ที่หุ้มหนังของเขานะ ไม่ปริตะเข็บได้ไม่แตก ตัวสีดำแผงประตูก็เดิมไม่มีขาดไม่มีแตกนะอ่ะอันนี้ในส่วนของฟังก์ชันหน่อยนิดนึงนะครับ ฟังก์ชันผมจะพยายามไปด้วยความรวดเร็วหน่อยแล้วกันนะ แต่พยายามพูดแบบกระชับได้ใจความนะ เซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ อันนี้เปิดได้ปิดได้ Blind Spot Monitor นะครับเตือนจุดอับสายตาบริเวณทางด้านท้าย และมีมาพร้อมระบบ Rear Cross Traffic Alert นะครับ เวลารถถอยมีการเตือนเวลามีรถตัดบริเวณด้านท้ายนะฮะ เปิดได้ปิดได้ครับ ฟังก์ชันนี้ส่วนมากจะเป็นรถพรีเมียมที่มี ระบบ traction control การลื่นไถลมีให้ครับ อันนี้กระจกข้างปรับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าปกติทั่วไปนะฮะ อันนี้ Lane Departure Alert ครับ บ้านๆเลยครับ เตือนหลุดออกจากเลน เมื่อไหร่ความเร็วเกิน สี่สิบ ขึ้นไป เลี้ยวทับเส้นทึบเส้นปะ มันจะจับจากกระจกอ่าครับ ตัวกล้องตรงกระจกบังลมหน้าอันนี้นะ จับจากเส้นทึบเส้นปะขนาดความกว้าง หนึ่งจุดห้า เมตรขึ้นไประยะห่างจากตัวรถประมาณ สิบห้า เมตรนะฮะ ถ้าเราไม่ตีไฟเลี้ยวมันจะร้องนะฮะ นี่ครับได้ระบบอ่า Dynamic Radar Cruise Control หรือว่า Pre-Collision System ครับ เข้ามาด้วยกันนะฮะ อันนี้เลย เมื่อไหร่ที่เราเปิด Cruise Control นะครับ หรือว่าระบบอ่าการเตือนฉุกเฉินนะครับนี่ครับ Peak Safety Alert เนี่ยครับ มาพร้อมได้อ่าระบบ Dynamic Radar Cruise Control นะ คือเมื่อไหร่ที่เราเปิด Cruise Control และเราเข้าใกล้คันหน้าเนี่ยครับ มันจะตั้งระยะห่างได้ สาม ระยะนะครับ อย่างแรกเลยจะมีเสียงเตือนร้องก่อน หรือว่าถ้ายังไม่หยุดเราเผลอเราเหม่อเราหลับในเนี่ย มันเข้าไปใกล้ๆเนี่ย มันจะทำการเบรกให้เราเองนะครับ มาต่อเราฟังก์ชันกันหน่อยนิดนึงนะครับ อันนี้ก็พวงมาลัยเนี่ยก็ต้องบอกว่า Camry ตรงนี้เป็น generation ที่ สาม ของตัวโมเดลนี้นะครับ สังเกตยังไงตัวที่ สาม ครับนี่ครับพวงมาลัยเป็น สาม ก้านเหมือน Extremo แล้วก็ภายในเป็นสีดำตัดกับเบาะสีน้ำตาลนะครับ พวงมาลัยตัวนี้ Gen สาม ก็จะมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับ จากตัวเดิม Gen สองเนี่ยมันก็จะมีเป็นสี่ก้านอย่างนี้นะ อันนี้เป็น สาม ก้าน ส่วนตัวผมค่อนข้างชอบนะครับ ก็ดีไซน์ค่อนข้างเข้าตัวเข้ากันกับตัวรถนะ เป็นรถที่เรียบหรู ยังมีความเป็นสปอร์ตดูไม่แก่จนเกินไป พูดอย่างนี้ก็น่าจะเข้าใจง่ายมากขึ้นนะ เลขไมล์แสนหนึ่งแสนสามหมื่นกิโลเมตรครับ ไมล์แท้ไม่กลับไม่กอครับ ถ้าเจอกลับกอ Perfect Car ซื้อคืนเต็มราคาให้นะ Multifunction ด้านขวาพวงมาลัยใช้สำหรับควบคุมจอด้านหน้า multifunction ด้านซ้ายพวงมาลัยใช้สำหรับควบคุมเครื่องเสียง cruise control มีให้นะครับ เอาไว้เรียกว่าใช้งานเวลาเดินทางตามต่างจังหวัดพวกนี้นะ มาอย่าเพิ่งเบื่อไปไหนนะครับ เดี๋ยวดูท้ายคลิปก่อนบอกเลยนะครับ คันนี้รถที่ราคาแพงบางบ้านบางหลังถูกกว่านี้นะครับ อันนี้ป้ายแดงขายล้านแปดเดี๋ยวมาดูฟังก์ชันนะ บอกเลยมันจะดีจนคุณอยากจะใช้อยากจะได้มันมากแน่นอนนะ อย่างแรกเลยครับ รถเกรดประมาณนี้ Air Auto ซ้ายขวาแยกปกติ อันนี้ปกติอยู่แล้วนะ อันนี้ Air Nano E ในปัจจุบันรถปี ยี่สิบสอง นะครับ ก็ยังไม่ค่อยเห็นตัวไหนใส่มาให้ ในรถญี่ปุ่นผมเห็นเป็นอ่าปาเจตัว Elite แล้วก็ตัวอันนี้นะครับที่เป็นตัวตัว Camry ให้นะ อันนี้ Air Nano E เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้ มีปัญหาในเรื่องของระบบทางเดินระบบหายใจนะครับมันจะคอยปล่อยประจุลบไฟฟ้ามาในเครื่องปรับอากาศนะ จะคอยยับยั้งแบคทีเรียในอากาศทำให้อากาศเนี่ย clean มากขึ้นบริสุทธิ์ได้มากขึ้นนะครับ อ่า อันนี้เป็น seat ventilator นะครับ เอาไว้ง่ายครับ แอร์เป่าก้น ผมเรียกมันไว้เป่าก้นแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะบริเวณเบาะตรงนี้นะ มันจะมีตัวพัดลมนะครับ มีแอร์คอยเป่าออกมาตั้งแต่บริเวณหน้าขา ยันถึงตัวคอด้านบนเลยนะครับ อันนี้ก็จะคอยเรียกว่าเวลารถตากแดดขึ้นมาบนรถเลย ก็จะช่วยได้ดีมากเลยมากเลยนะคุณผู้ชมครับ ม่านหลังก็มีม่านหลังให้ปรับไฟฟ้าทั่วไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ตากล้อง insert ให้ แอร์แยกซ้ายขวาปกติทั่วไปหน้าจอก็เป็นหน้าจอ ดี วี ดี นะครับ แล้วก็มาพร้อมกล้องหลังแล้วก็มี Navigation ให้ตามสไตล์ตัวรถเขานะ ชอบจุดขายเลยที่เรียกว่าเป็นใน Camry เลยแล้วกันนะครับ Wireless Charger มีให้ ในขณะที่เพื่อนซี้ต่างแบรนด์ของเขาในใน generation ประมาณนี้ราคาประมาณนี้ผมไม่เห็นตัวไหนมีนะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะครับ เบาะค่อนข้างชอบนะฮะ feel อารมณ์เหมือนหนัง Nappa ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เลย ใครใช้ บี เอ็ม อยู่ก็จะเจอเบาะโทนนี้สีนี้ค่อนข้างบ่อยนะ เบาะอันนี้เป็นงาน โอ อี เอ็ม Standard มาจากโรงงานอย่างนี้เลยครับ มัน Gen สาม เนี่ยต้องบอกว่าเป็น generation ที่เป็นช่วงสั้นๆของ Toyota โมเดลนี้นะครับ ส่วนตัวผมชอบมาก ราคาที่มันถูกมากๆ ช่วงล่างแบบ Double Wishbone แบบแบบ MacPherson พร้อมเหล็กกันโคลงในราคาที่มันมันแพงกว่า city car นิดเดียวครับ ราคามันเทียบเท่ากับรถเก๋งไซส์กลางเลย รถปี สิบเจ็ด เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น อย่างนี้บอกเลยว่าน้อยน้อยมากๆนะครับ สีขาวด้วย เรียกว่าใครตามหาสเปคนี้อยู่แนะนำให้ไวเลยนะครับ เพราะผมการันตีว่าไม่เกิน สอง อาทิตย์แน่นอนนะ เจ้าตัวนี้นะฮะ อ่ะ เบาะก็สามารถปรับได้นะครับ ปรับไฟฟ้าจากทางฝั่งคนขับได้เลยนะ เจ้าตัวนี้นะครับ จุดขายอันนี้ภายในคันนี้คือร้อยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ผมให้เลยนะครับ เบาะไม่ปริไม่ล้มไม่อะไรเลยนะ เบาะข้างในพวงมาลัยคอนโซลต่างๆ สักหลาดหลังคา เจ้าคันนี้ครบครับ เรียกว่าไม่มีอะไรขาดเลย กุญแจ keyless มีให้ สอง ดอกครบๆนะคุณผู้ชม ด้านท้ายเนี่ยตัวพรีเมียมนะครับ ย้ำนะครับว่าต้องเป็นตัวท็อปสุดตัวเดียวเท่านั้นเนี่ย มันถึงจะมีเรียกว่ากลิ่นอายความเป็นผู้บริหารครับ นี่เลยนี่เลย บอกเลยชอบมากเลย อ่านั่งด้านท้าย เอ้ยตากล้องพี่บิ๊ก เอาจริงๆนะ รถตัวเนี้ยต้องนั่งด้านหลังว่ะ จริงๆจริงๆรถรถ Camry Premium เนี่ยแนะนำเลยนะครับว่าจำเป็นถ้าจะนั่งจริงๆ ผมแนะนำให้นั่งด้านหลังมากกว่าเลยนะครับ feel ด้านหลังดีกว่าเยอะเลยฮะ ถามว่า feel ดีกว่ายังไงนี่ครับ ฟังก์ชันของตัวท็อปเลย เจ้าเป็นตัวพรีเมียมเท่านั้นมีอันนี้มาให้นะครับ เป็นตัว control อ่าที่เรียกว่าเป็นตัวอ่าขอจะเรียกว่าอะไรดีวะ เป็นตัวฟังก์ชัน control จากด้านหลังนะครับ จากเบาะนั่งด้านหลังเลยถามว่ามี control อะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยอุณหภูมินะครับ แอร์เจ้า Camry Premium เป็นแอร์แบบ สาม โซนนะครับ ซ้าย หนึ่ง ขวา หนึ่ง แล้วก็ด้านหลังนะครับ อันนี้แยกกันเลย สาม โซนนะฮะก็สามารถปรับอุณหภูมิได้ สามารถปรับปุ่มเปิดปิดม่านด้านหลังจากตรงนี้ได้นะครับ และก็ตัวเบาะไฟฟ้าตรงนี้ครับ แยกกันนะฮะ อันนี้ปรับฝั่งผม ส่วนอันนี้ก็ปรับฝั่งอันนี้ก็แยกกันไปนะครับ สามารถเพิ่มเสียง ลดเสียง หรือว่าเปลี่ยนคลื่น เปลี่ยนสถานี หรือว่าเปลี่ยนฟังก์ชันโหมดในการในการฟัง audio ของตัวเจ้าหน้าจอ ดี วี ดี ตรงนี้ก็สามารถควบคุมจากตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ ช่องช่องวางแก้วน้ำอะไรพวกนี้ก็มีหมดก็เรียกว่า มัน feel มันให้ option มานะครับ ส่วนตัวนะ ผมในรถญี่ปุ่นผมยังไม่เคยเห็นคันไหนให้มากเท่านี้นะครับ ในรถญี่ปุ่นที่เป็น D section อย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นรถยุโรปก็อย่างที่ผมบอกนะครับ เป็นซีรีส์เจ็ดหรือว่าเป็น S Class ไปแล้วนะ แต่ในรถญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าค่อนข้างครบครับ แล้วก็ราคาเพียงแค่ แปดแสนห้าหมื่น นะครับ รถปี สิบเจ็ด ไมล์แสนสามนะครับ ก็ลอง wait ดูแล้วกันครับ จากราคาที่ขายล้านแปดวันนี้เหลือเพียงแค่ แปดแสน ประหยัดไปล้านหนึ่งเห็นเห็นใครสนใจนี่อย่าลืมโทรเข้ามานะ นี่ยังไม่จบนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูหน้าห้องเครื่องแล้วก็อธิบายโปรแล้วก็สิทธิประโยชน์อีกเหลืออีกตลักสาม pattern ประมาณนี้ครับไปไปดูกัน โอเคครับคุณผู้ชมครับ อันนี้เป็นบริเวณด้านหน้าห้องเครื่องนะครับ บอกเลยว่า ใครหาอยู่แนะนำให้ไวนิดนึงนะ เพราะว่าสวยทุกอย่างนางฟ้าจริงๆนะครับเดี๋ยวผมไล่ตั้งแต่บนลงล่างเลยนี่ไล่ตั้งแต่ตัวน็อตฝากระโปรงพวกนี้นะครับสองฝั่งไม่แกะรถคันนี้ไม่เคยเคลมสีฝากระโปรงนะครับ ไม่มีหินดงหินดีดอะไรมาเลยนะ เดี๋ยวค่อยๆตากล้องค่อยๆไล่ขึ้นไปนะครับแพนโชว์ส่วนนี้หน่อยนิดนึงนะ ฝากระโปรงแท้เดิมโรงงานตามอกพวกนี้อยู่ครบ แผ่นซับกันความร้อนเรียบเรียบดีมาก สนิทดีมาก รถเรียกว่าไม่ค่อยได้ผ่านการใช้งานสมบุกสมบันมากสักเท่าไหร่นะครับ อ่าตัวเครื่องยนต์ตัวเกียร์ตัวกล่องสมองกล Perfect Car รับประกันเครื่องเกียร์กล่องให้นะครับ เจอตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำก็ไม่ซื้อคืนให้เต็มราคาเลย ตัวสปอร์ตตัวถังเดิม ตัวน็อตโครงสร้างต่างๆ เดิมหมดนะฮะ ทุกอย่างรับประกันมีเดี๋ยวไปว่ากันท้ายคลิปนะครับ ส่วนตัวเครื่องยนต์เป็นแบบไฮบริดนะครับ มาอ่าเรียกว่าเป็นแบบเครื่องยนต์แบบสันดาปแล้วก็มาพร้อมในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้า โดยมีการแปลงกระแสไฟเป็นตรงเป็นสลับสลับเป็นตรง ผ่านอินเวอร์เตอร์และ generator ตัวนี้นะครับ ซึ่งระบบอ่าไฮบริดของ Toyota เนี่ยใช้แบตเตอรี่แบบนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์นะครับ ส่วนตัวผมหลายๆคนอาจจะมองว่ามันเป็นเทคโนโลยีต้นแบบ บางคนอาจจะมองว่ามันเก่านะฮะ แต่ในมุมมองที่ใช้จริงๆ ผมชอบเจ้าตัวนี้ ใช้ไม่ใช่ชอบเจ้าตัวนี้ ชอบแบตนิกเกิลมากกว่า เพราะว่า maintenance ง่าย ในกรุงเทพการันตีครับ Toyota ใช้แบตนิกเกิลแบรนด์อื่นส่วนมากใช้แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนนะครับ แบตนิกเกิลทำงานถี่กว่าบ่อยกว่า ส่วนตัวที่ใช้มาเจออย่างนี้จริง ๆ เลยครับผม แล้วก็ maintenance ถูกอ่า maintenance ถูกมาก ๆ ด้วยนะครับ ขออนุญาตทวนราคากันอีกทีหนึ่งนะครับ เจ้า Toyota Camry สองจุดห้า HV Premium ปี สิบเจ็ด ไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น เจ้าคันนี้นะครับ ราคาตั้งขาย เก้าแสนเจ็ดพัน บาท ใครจอง หนึ่งพัน ได้โปรโมชั่นลดอีก ห้าหมื่น ราคาสุทธิเหลือเป็นแค่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่เพียงแค่ หนึ่งจุดห้าเก้า และยังไม่พอนะครับ ค่าจัดค่าโอน ค่าดำเนินการเราฟรีให้คุณผู้ชมครับ อยู่ต่างจังหวัดไฟแนนซ์พร้อมส่งไปเซ็นถึงหน้าบ้าน บริการส่งรถถึงหน้าบ้าน รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่องสมองกลมีให้ roadside assistance มีให้ครับ แบตหมด ยางแตกน้ำมันหมด ลืมกุญแจในรถเราจัดการให้หมดนะครับ รวมถึงการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง การเปลี่ยนไส้กรองขัดสีเราทำให้หมด ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ตลอดสัญญารถปี สิบเจ็ด รถที่ราคาแพงกว่าบ้าน รถที่ฟังก์ชันครบๆคันนี้ รถสีขาวมุกแบบนี้ใครตามหาอยู่แนะนำให้ไวเลยครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ โทรมาได้ตลอด ส่วนใครอยากมาดูรถตัวเป็นๆบางนาลาซานแปดเจ็ด ติด บี ที เอส Bearing และอย่าลืมกด Subscribe ให้พวกเรา Perfect Car กันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ปักคุณหมีใจดีคนเดิมขอตัวลากันไปก่อนนะ สวัสดีครับ